8 น้ำผลไม้ คนท้องห้ามพลาด ช่วยบำรุงลูกน้อยในครรภ์ ในช่วงที่คุณแม่อุ้มท้องลูกน้อยนั้น การเลือกกินอาหารจำเป็นอย่างมากต่อคุณแม่เองและลูกน้อยในครรภ์ เพราะในอาหารประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายอย่างที่จำเป็นต่อคนท้อง โดยเฉพาะน้ำผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและกรดอะมิโนต่างๆ ที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของลูกน้อยในครรภ์ได้ ซึ่งมีผลไม้อะไรบ้างที่คนท้องควรทาน ไปดูกันเลย 1. น้ำองุ่น คุณแม่รู้หรือไม่ว่าในน้ำองุ่นประกอบไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ที่ทำหน้าที่ในการต้านอนุมูลอิสระได้อย่างสูง เข้ามาช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ไม่เจ็บป่วย ช่วยให้ระบบการทำงานของหัวใจสามารถทำงานได้อย่างปกติ แข็งแรง นอกจากนี้ยังมากไปด้วยไฟเบอร์ คอยช่วยให้ระบบขับถ่ายสามารถทำได้ดี ซึ่งในช่วงการตั้งท้องนั้น คุณแม่อาจเจอปัญหาขับถ่ายไม่คล่อง หรือท้องผูกได้ โดยสามารถดื่มน้ำองุ่นเพื่อแก้ปัญหาในจุดนี้ได้เช่นกัน 2. น้ำส้มคั้น เช้าๆเติมความสดใสให้กับร่างกาย ถ้าเป็นน้ำส้มคั้นสดจะดีมาก เพราะในน้ำส้มคั้นสดอุดมไปด้วยวิตามินซี โพแทสเซียม ทำหน้าที่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ถ้าพูดให้มองเห็นภาพก็เปรียบเสมือนกับเกราะป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคหวัดได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ ซึ่งจะดีไม่น้อยสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่ประสบกับอาการแพ้ท้อง เพราะน้ำส้มคั้นจะช่วยให้คุณแม่รู้สึกดีจากการคลื่นไส้อาเจียนได้อีกด้วย 3. น้ำมะพร้าว แม้ว่าคุณแม่จะพยายามไม่เครียด แต่ก็ยังมีความกังวลในช่วงเวลาตั้งครรภ์อยู่บ้าง แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับทารก ดังนั้นต้องรีบเคลียร์หรือคลายความวิตกเหล่านั้นด้วยการดื่มน้ำมะพร้าว ซึ่งในน้ำมะพร้าวประกอบไปด้วยน้ำตาลฟรุกโตสที่เป็นน้ำตาลจากธรรมชาติไม่มีผลทำให้คุณอ้วนแน่นอน และนอกจากการลดความเครียดได้เป็นอย่างดีแล้ว ยังช่วยเพิ่มพลังงานให้กับคุณแม่รู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นไปอีกด้วย 4. น้ำบีทรูท อีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่รักสุขภาพกับบีทรูทหัวแดงๆ ที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กและกากใยที่ดีต่อระบบการย่อยของคุณ โดยแนะนำให้ลองนำมาคั้นสดหรือทำเป็นสมูทตี้ จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ เพราะช่วงท้องร่างกายของคุณแม่จะมีความต้องการธาตุเหล็กเข้าไปบำรุงเลือด และป้องกันโรคโลหิตจาง ที่มีผลมาจากที่ลูกน้อยดึงไปสร้างเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆ จึงจำเป็นจะต้องเสริมธาตุเหล็กให้มากขึ้น ซึ่งน้ำบีทรูทก็มีธาตุเหล็กสูงมากทีเดียว 5. น้ำมะนาว คุณจะรู้สึกสดชื่นไม่น้อยหากในวันหนึ่งคุณได้ดื่มน้ำมะนาวเย็นๆสักแก้ว เพื่อลดอาการเมื่อยล้า ซึ่งในน้ำมะนาวประกอบไปด้วยวิตามินซี โปรตีน คาร์โบไฮเดรต โฟเลต สังกะสี และแคลเซียมที่จำเป็นต่อคุณแม่และลูกน้อยอีกด้วย สำหรับคุณแม่ที่อยู่ในช่วงแพ้ท้อง แนะนำให้จิบน้ำมะนาวระหว่างวัน จะช่วยลดอาการแพ้ท้องได้ดี 6. น้ำแอปเปิ้ล คุณแม่สามารถเลือกทานได้ทั้งแอปเปิ้ลแดงและแอปเปิ้ลเขียว สารพัดหลากหลายเมนู หากวันนี้คุณแม่เริ่มเบื่อที่จะทานในรูปแบบของสลัด หรือผลไม้ทานเล่นระหว่างวันแล้ว ลองหันมาคั้นสดหรือทำสมูทตี้โยเกิร์ต ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจไม่น้อย ทำไม่ยาก ที่สำคัญในน้ำแอปเปิลยังประกอบไปด้วยวิตามิน B1-6 ที่ดีต่อสุขภาพร่างกายของคุณแม่ ช่วยในการเจริญเติบโตและพัฒนาการด้านสมองของลูกน้อยได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมากมายไปด้วยธาตุเหล็ก ทำหน้าที่ป้องกันการเกิดโลหิตจางขณะตั้งครรภ์ พร้อมด้วยแคลเซียม โฟลิก ไฟเบอร์ วิตามินที่บำรุงร่างกายแม่ท้องให้มีสุขภาพที่ดีตลอดการตั้งครรภ์ 7. น้ำพีช น้ำพีชเป็นหนึ่งในน้ำผลไม้ปั่นที่อร่อยแถมยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย รู้หรือไม่ว่าในน้ำพีชประกอบไปด้วยธาตุเหล็ก โพแทสเซียม โดยสิ่งเหล่านี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดภาวะโลหิตจาง ซึ่งคุณแม่ตั้งครรภ์หลายท่านเจอกับภาวะเลือดน้อยหรือโลหิตจางในขณะที่กำลังตั้งท้อง ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะในน้ำพีชยังมีสรรพคุณในการล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย ทำความสะอาดกระเพาะปัสสาวะและไต อีกทั้งยังลดอาการท้องผูกระหว่างวันได้ดีอีกด้วย และ 8 น้ำแครอท สำหรับน้ำแครอทเป็นหนึ่งในน้ำผลไม้ปั่นที่อยากให้คุณแม่ตั้งท้องดื่มมากที่สุด ในแครอทประกอบไปด้วยวิตามิน A วิตามิน E เข้าไปช่วยบำรุงสายตาแก่ลูกน้อยตั้งแต่อยู่ในท้อง เมื่อคลอดออกมามีผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส นอกจากนี้ยังช่วยย่อยอาหารบรรเทาอาการท้องผูกระหว่างการตั้งครรภ์ได้อีกด้วย สิ่งที่คุณแม่ต้องทำในช่วงที่อุ้มท้องลูกน้อย คือการดูแลสุขภาพของตัวเอง ให้มีสุขภาพที่ดีทั้งตัวคุณแม่เองและลูกน้อยในครรภ์ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงคุณเลือกกินแต่สิ่งที่มีประโยชน์ วันไหนรู้สึกเบื่อลองดื่มน้ำผักผลไม้ที่เราแนะนำดู จะช่วยให้คุณแม่รู้สึกสดชื่น พร้อมทั้งได้ประโยชน์มากมายเลยทีเดียว
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ